ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตงเซียงตงเซียง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นไปที่หมู่บ้าน ไปดูวิถีชีวิตของเขากันนะ ทุกคนวันนี้ฝันของเราเป็นจริงแล้วนะคะ เราเคยใฝ่ฝันว่าเราอยากจะมาแบบหนงชุนแบบ บ้านชนบทแบบที่จีนนะคะ วันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่เราจะมาดูวิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่ตรงเซียงกันเลย นี่แล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะที่สีจิ้นผิงนะคะ เคยมาที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยบ้านที่สีจิ้นผิงเคยมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่สีจิ้นผิงนะคะ เคยมานี่เห็นรูปไหมคะสีจิ้นผิงนะคะนี่โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็เราจะมาเดินตามรอยสีจิ้นผิงกันที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เราก็ได้ถ่ายรูปสวมรอยนั่งตรงนี้กันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสีจิ้นผิงเป็นคนที่แบบว่าเรียบง่ายแบบไหนนะคะ เราก็จะเดินตามรอยสีจิ้นผิงแบบนั้นกันเลยเพราะฉะนั้นนี่แล้วก็ มานี่กันเลย และหมู่บ้านที่เราอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือที่ปู้เหลิงโกชุนนะคะ ก็คือหมู่บ้านปู้เหลิงโกนั่นเองเนาะที่ตงเซียงนะคะ การสู้เนี่ยแหละเนาะเพราะว่าทุกคนคือ feel ที่เนี่ยคือ feel ประมาณแบบใครเคยไปแม่สอดไปตากกันบ้างไหมคะคือแบบว่า feel ประมาณนั้นเลยคือบ้านแบบเป็นบ้านไม้บ้านดิน แล้วก็แบบว่ามีแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน feel ประมาณนี้เลยอากาศเย็นมาก อากาศดีมากเลยเพราะฉะนั้นแบบจะเป็นแบบว่าชาวบ้านสุดๆไปเลยนะคะ
现在下雨，对，一般人都答不上来，对。
哎呀，
对，然后这个。
大家好，我先自我介绍，我是布伦沟村的驻村第一书记，我是杨成，我来自中国石化，也就是
看到了我们这样一。
นี่ทุกคนค่ะตอนนี้เราพาทุกคนมาดูที่นอนของคนสมัยก่อนของคนจีนเลยนะคะ นี่อันนี้สมัยก่อนใช่ไหมคะหน้าหนาวเนี่ยเขาไม่มีแอร์ไม่มีอะไรที่แบบว่าให้ความอุ่นใช่ไหมคะเขาก็จะใช้เป็นอันนี้เป็นเตา เสร็จแล้วตรงนี้ก็สามารถนอนได้ปกติเลยแล้วก็จะให้ความอุ่นให้กับเรานะคะ แล้วก็เตาตรงนี้สามารถแบบว่าให้ความร้อนให้กับอาหารได้ปกติ ทุกคนอันที่เตียงเมื่อกี้ที่เราเห็นอะมันเหมือนที่เราเรียนในหนังสือเลยแล้ววันเนี้ยเราก็ได้มาเห็นแล้วจริง ๆนะคะ ก็เลย complete แล้วค่ะ และนี่ก็เป็นห้องเรียนของน้องๆนะคะ ที่สีจิ้นผิงนะคะ เป็นคนที่ก่อตั้งให้นะคะเนาะก็แบบประมาณนี้เลยแบบให้นักเรียนได้มีโรงเรียนน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ดีเนาะดีกว่าแบบไม่มีให้เรียนเลยนะทุกคน มากินข้าวกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาดูโรงเรียนบนดอย feel ว่าแบบโรงเรียนบนดอยนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่东乡กันนะคะเนาะเพราะว่าบนดอยเนี่ยโห feel มันแบบเหมือนบนดอยแบบตากที่แบบว่าแม่สอดที่เราแบบเคยเห็นกันแบบนั้นเลยนะคะเนาะ ด้านในนี้นะคะก็จะเป็นโรงอาหารเป็นเขาเรียกว่าที่ทำกับข้าวของคนอิสลามนะคะ เพราะฉะนั้นเมืองนี้ทั้งเมืองนะคะสัดส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบคนอิสลามกันนะคะเนาะโอเคไปค่ะเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนไปดูอาหารทำอาหารวันนี้ทำอาหารกันด้วยค่ะ และตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นชุดงานแต่งงานนะคะ ที่เขาทำมือเองปักมือเองทั้งหมดเลยนะคะ นี่เราจะให้มาดูรายละเอียดกันแบบนี้เลยนะคะนี่เห็นปะนี่คือเป็นลายปักที่เขาทำเองทั้งหมดเลยนะคะ นี่ สวยมากเป็นลายปักทั้งหมดเลยส่วนใหญ่แล้วก็ชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดแบบแนวมุสลิมอิสลามแบบนี้เลยนะคะ และที่นี่นะคะเขาก็ยังโด่งดังในเรื่องของการปักผ้าใช่ไหมคะนี่เป็นการทอใช้มือเองทำทั้งหมดเลยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็เลยจะให้เรานะคะมาทดลองในการปักแบบเหมือนของเขาเหมือนเมื่อกี้ที่เราให้ดูกันเลยนะคะ นี่เขากำลังทำแบบนี้กันเลย วันนี้เราจะมาแต่ก่อนอย่างของนาลีใช่ไหมคะเป็นคนม้งก็ปักผ้านะคะ แต่ว่าปักไม่เหมือนกันปักไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการด้วยว่าวันนี้เขาจะปักแบบไหนกันนะคะ มาดูนี่กันเลย นี่ทุก คนดูวิธีการปักของเขา การปักของเขาอ่ะมันง่ายมากเลยนี่ค่ะ ดูวิธีการปักของเขาแค่แบบว่าทิ่ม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 ไปเองอ่ะดูทุกคน อันเนี้ยแบบมันง่ายมากเลยอ่ะ น่าลองไหมน่าลองไหมเดี๋ยวเราลองกัน
那样也吃的。
还是怎么样？
完成了，还有一点啊。
啊，快点！你拉吃吗？我让你直接拉了，我给你把这个发活了，你怎么不拉呀？你刚才一脱就可以直接拉了呀。
คือแป้งทอดนะจ๊ะ
要云雾遮挡住美丽的脸庞。
ลาแล้วนะหลินเซี่ยว bye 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 bye
下次见。
โอเค bye bye
来来，给我。
โอเค